สอนเพชรครับ เอาความรักที่มีต่อสาวแพรวเข้าไว้ เหลือแต่ความชอบช้ำให้กับเจ้าพราน
วันเดือนปีผ่านไปไวเหมือนโกหก รักหนาไม่รู้ชีวิตฉัน
อะไร
คุณแม่ครับ
มาด้วยกันเลย
ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กับ
พี่พานฉันอยู่ไหนเนี่ยแหมถามถึงไอ้พานเชียร์มึงเนี่ยชนะทำไมอ่ะวันนี้กูมาธุระกูแต่กูเอามึงมาด้วย เอาฉันมาทำไมก่อนเอ้าก็มาไงวันนี้เผื่อกูจะได้แต่งงานเลยไง
แต่งงานอยากมีผัวเต็มทีแล้ว
เอ้ากูแก่แล้วกูก็ต้องอยากมีผัวมันเป็นเรื่องธรรมดา
รีบแต่งรีบแต่งเดี๋ยวอยากเยอะอยากย่ายขึ้น
เออ ยังไม่ได้เรียก
เล่นไปไว้แป้ง
ทำไม
ปวดเยี่ยวของน้ำไกลจังเลย
คนละพอง
จ้า
อยู่หรือเปล่าเนี่ย
โยโย่ประตูเปิด
มีคนมาหา
ประตูเปิดหมาปล่อยเข้ามาเลย
เอาปล่อยไปทำไมเดี๋ยวแขกก็กัดกับหมา
เฮ้ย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 
อะไรของพวกมึงเนี่ย
เอาจับหมาเอาคุณ
อยู่หรือเปล่าแม่กดส้นตีนก็ได้
มีเสียงตอบรับ
โยเข้ามาเลยใครน่ะ
เข้ามาได้เลยนะ
เข้ามาเลย
โอเค
โอ้โหไข่วะเนี่ยสวยๆจัง
เป็นไงมาไงมาที่นี่มาได้ยังไงฮะรู้สึกเป็นห่วงเหลือเกิน
ทำไมจะมาไม่
ไม่รู้เรื่อง
นี่รู้หรือเปล่าที่ฉันมาแล้วนะฉันตั้งใจมาเลยนะพูดฉันมีเรื่องอยากจะคุยด้วย
คิดถึงเหลือเกินเป็นยังไงฮะ ข้ารู้อยู่เป็นยังไงมีเรื่องไอ้เรื่องนี้
เอาค่อยๆคุยกัน
รู้ว่าเป็นห่วงคิดถึง
นี่ ก็รู้ว่าเป็นห่วงก็คิดถึงมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วที่ฉันมาวันนี้นี่
อย่าไปคิดมากเลยไอ้เรื่องนี้เรื่องสิ่งนะ
ยังไม่หยุดปะโถ เอาโทษ
เดี๋ยว เอ้า
ขอโทษครับพี่
แล้วถีบกูทำไมอะ
ผมจะถีบมันหลบ
เดี๋ยวนี่ ไปใส่หัวหมอนก่อนเลยเหมือนลูกแพ้ออกใหม่เลยอะ
เด็กเหี้ย
ถ้ามึงลูกแพ้กูก็ลูกวัวเพิ่งคลอดแล้ววะ
เดี๋ยวกัน
อะไร
คุณนายโสภิต
ยังไงล่ะหลวงลำโพง
มาไงเนี่ย
ฮะ อะไร
จะมาทวงเงินใช่ไหมเงินจะมีให้แต่ยังไม่มีตอนนี้เดี๋ยวกันวันนี้น้องมาแล้วจะแต่งงานเลยปะล่ะ
โอ้ยมึงนี่ลิเกเล่นไวเอาสิน้องมาก็แต่งเลยก็ได้
อยากมีผัวเต็มทีแล้วพี่กู
อ้าวยังไง ยังไง
ยังไม่ได้บอกสอนเพชรนี่ว่ามั่นหมายโสภิตไปกับสอนเพชร
ยังไงยังไงคนที่ชื่อสอนเพชรที่เชียร์ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตา
คือต้องแต่งงานกับสอนเพชรเพราะว่าฉันเนี่ยไปกู้หนี้ยืมสินเธอไว้
ใช่ ถูกต้อง
ก็เลยเอาน้องชายสอนเพชรไปขัดดอก
ไปขัดดอกเอาไว้
ขัดไปขัดมาแล้วต้องขัดดอก
อ่ะ
เงินมันก็หลายหมื่นหลายแสน
ถูกแล้ว
ก็เลยต้องเอาน้องขัดดอกต้องแต่งงานวันนี้
ฉันต้องแต่งงานวันนี้
แล้วถ้าเกิดว่าผัดไปก่อนแล้วคุณนาย
ไม่ผัดแล้วจะผัดอะไรก็ได้กันนะ
ฉันยังไม่บอกกับสอนเพชรน้องชายแล้วต้องแต่งงานคุณนายอ่ะ
อ้าวไม่ได้บอกก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเดินเข้าไปก็บอกเขาสิแล้วก็แต่งเลยใช่
ฉันไม่ได้แจกกองแจกการ์ดจะไปแต่งยังไงล่ะ
ต้องแต่งวันนี้ไม่ต้องเลยเรื่องแจกการ์ดเนี่ยไม่ต้อง แต่งหรอกเพราะว่าฉันได้บอกป่าประกาศตามบ้านตามช่องเขาหมดแล้ว
บอกว่าแต่งวันนี้ หอยแล้วกู
แต่งวันนี้
สอนเพชรมาหาพี่หน่อยแล้ว
แต่งวันนี้เลย
แต่งเลย
ว่าไงพี่
ต้องแต่งฉันจะได้มีผัวสักที
ที่สุด พี่พานและพี่พานอยู่ไหน
มีอะไร มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
แต่งตัวหล่อวันเนี้ยไม่แต่งตัวโอ้ยเดินหันหลังได้โอ้
เออ ทำไมอ่ะ
แม่ราศีจับเหมือนจะเป็นเจ้าบ่าวเลยว่ะ
เจ้าบ่าวเจ้าเบ่าวอะไรของแกจะพูดอะไรพูดดีๆนะ
พี่มีเรื่องไม่บอกอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรอ่ะ
พอดีว่าพี่เนี่ยในระหว่างที่พี่ทำราชการใช่ไหมล่ะ
เออ
พี่ไปเล่นการพนันซะเยอะ
เออ
พี่ไปติดหนี้ติดสินคุณนายโสภิตกับคุณหญิงโสภาเขาไว้
ติดหนี้
พอเสร็จปุ๊บพี่ก็เอาเองไปขัดดอกแล้ววันนี้พี่มีเงินใช้เขาเองต้องแต่งงานกับโสภิตวันนี้
พี่ขุนลำพอง
ต้องแต่งงานกับคุณนายโสภิตไง
เคยเห็นหน้าตา
แกจะบ้าหรือไงเนี่ยที่แกจะให้ฉันไปแต่งนี่ฉันไม่เคยรักกับผู้หญิงแล้วโสพิษอะไรฉันไม่รู้จัก
เอาแต่งก่อนพอแต่งปุ๊บแล้วค่อยเลิกทีหลังเดี๋ยวที่นี่ก็ตาย
แกนี่หาเรื่องให้ฉันตลอดแล้วแกไปขัดดองไม่บอกฉันเนี่ย
แกพาเอาหน้ารอดให้พี่ก่อนแต่งงานก่อน
แต่งปุ๊บเลิกเลยนะ
คุณลำพ
โอ้โห
ง
อาจารย์
ไหนละสอนเพชรน่ะ
นี่สอนเพชร
อุ้ย
น้องชายฉันนี่
อยู่ทางนี้เหรอ
โน่นอยู่ตรงนู้น
รูปหล่อหรือเปล่า
โอ้รูปร่างขี้เล่
ขี้เหร่เหรอเฮ้ยถ้าขี้เหร่ฉันไม่แต่งหรอกนะ
ดูหน่อยนะ
เอ้ยจะดีเหรอก็แค่บอกขี้เหร่ก็จะกล้าดูนะ
ดูหน่อย นะ ดูหน่อยนะ
อุ้ย
ไม่แต่งก็ไม่เป็นไรจะหาเงินคืน
โอ๊ย แต่งสอนเพชรเหรอจ๊ะ
แต่งงานโสภิต
ครับครับ
สอนเพชรอุ้ยตายแล้วไม่เคยเจอหน้าเจอตามาก่อนหล่อเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ
สอนเพชรครับ มืออยู่นี่ครับ
อุ้ยดูส้นทรงแล้วน่าจะใหญ่ยาวนะดูเลยนะเนี่ยเนื้อตัวนะเนี่ย
หล่อเลยอ่ะ
โอ้ หล่อเลย
หล่อที่สุด
พี่ขุนลำพองแต่งแล้วเสร็จเลยเรียบร้อยเลย
เดี๋ยวก่อนเราแต่งงานก่อนดิแต่งงานก่อนจะรีบไปไหนนะนั่งก่อนนั่งก่อน
แต่งสองคนแต่งด้วย
แต่งอะไร ไม่อะไรมึงออกไป
ไอ้ อี
หน้าตาดีนะเราเนี่ย
ดีใจ
อี อี มานี่นะ เฮ้
ชุดอะไรของมันวะเนี่ย
ฉันจะไปออกกำลังกาย
วันนี้มึงไม่ต้องออกกำลังกายวันนี้กูมีงานให้มึงทำ
อุ้ยฉันรับงานเอาไว้แล้วอะ
กูเห็นว่ารับงานอะไรรับงานอะไรไว้
นี่ ฮะ
รับงานอะไร
หน้าปั๊ม
ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนงานที่สำคัญกว่า
อะไร
กูได้ข่าวว่ามึงเนี่ยรับงานทุราการาจักรใช่ไหมนะ
ใช่
มันจะเป็นงานบวชงานแต่งงานคอนเสิร์ตงานอะไรแล้วแต่ลงลำอะไรใน TikTok เนี่ยลำเด็ดเลยเฮ้ยมีงานหนึ่งมึงยังไม่เคยทำแน่
น่าล้ำหมด อะไรอ่ะ
กูจ้าง
จ้าง 50,000
500เป็นพิธีกรได้หน่อยนะ
พี่กร
พิธีกรงาน
ใครอ่ะ
นี่
คุณสนเพชรจะแต่งงานโธ่ ไม่ต้อง กูระแวง
เป็นพิธีกรงานแต่งให้กูหน่อยน้องมึงแต่งงานวันนี้มันกระทันชิดไปหน่อย
อ้าว ทำไมแต่งอ่ะ
ก็กูเป็นหนี้เหี้ยเนี่ยเขาไว้กูเป็นหนี้แล้วกูไม่มีเงินใช้เขาเขาจะแต่งงานกับน้องกูขัดดอกไงเอาน้องไปขัดดอกไว้ก่อน
ก็ต้องแต่ง
ก็ต้องแต่งเป็นห่วงน้องเหมือนกัน
ได้
เป็นพิธีกรให้หน่อย
ก่อนจะเป็นพิธีกร โทรไปเมื่อกี้เลยส่งไลน์ไปเลย
โทรไปหาใคร
ไมเคิลแจ็คสัน
เฮ้ย มึงหาไม่ขึ้นมาเหรอ
อ้าวนี่
ไหนไม่ขึ้นไหนไม่ขึ้น
คุณหนู ชอบไมเคิลแจ็คสันไหมจ๊ะ
ฉันชอบเวลาเขาจับเป้าอ่ะ
ว้าวนั่นแหละนี่แหละให้คุณหนูโดยเฉพาะเลยจ้า หาไมเคิลแจ็คสันมาลูบเป้าให้ดู
อันนี้ไม่ใช่นิสัยนะอีนัท
ฮะ
ไม่นิสัย
สันดาน
ไหนไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นไหน
อ่ะไมเคิล โอ้ โอ้ย ไอ้แม่ไอ้ไมเคิลเฮีย ชิบหายคนดู เฮ้ยจะเป็นอะไรเหรอ เฮ้ยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเหรอ
เฮ้ยเส
เฮ้ยเหรอ
เฮ้ยเส
เฮ้ยเหรอ
เก็บให้กูทีเซ่
ลำพังกูก็ต้องประคองตัวกูเองไอ้ชิบหาย
เฮ้ยเสเฮ้ย
เฮ้ย
เออ
อ๋อ
เฮ้ยเส
เดี๋ยวเขาเก็บ อ๋อ moonwalk เดี๋ยวลูกเป้าแล้วเมื่อกี้เห็นไหมลูกเป้าเดี๋ยวเขาโชว์ moonwalk ให้ดู moonwalk นี่ถอยแล้วก็เป็น slow
เฮ้ยมีรองเท้าไปไหนวะ
ทิ้งตัว
รองเท้าไปไหนวะกูได้ไหมนะไม่ได้
อยู่ข้างใน
เอาไปเก็บ ไม่แดกกูหรอกลิเกมึงอะไปเก็บมาไปเก็บมารองเท้าเดี๋ยวมันหาไม่เจอเออไปเก็บมา เหี้ย ลงไปเก็บรองเท้ามาทะลึ่ง อุ้ย
ขอโทษไม่เห็น ขอโทษไม่เห็น
เออสมน้ำหน้าลงไปปักมันเอง
ขอโทษโทษ
ไม่เป็นไรหรอกมึงเล่นไปมัน
ไปช่วยมันหน่อยช่วยมันหน่อยช่วยมันขึ้นมาหน่อย
ไอ้มึงมันของต่ำนะรองเท้ามึงมาเล่นกับไอ้นกนี้
ขึ้นดิเม้นขึ้นเม้นขึ้น
ติด ติด
ติด
ติดแล้วว่ายันตันตัวเองเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มิ้นตาบวมหมดน้ำตา ไปขึ้นไปขึ้น
moonwalk แล้วก็ slow แบบทิ้งตัว เด็กเขาทำได้เขาทำได้เดี๋ยวดู
โอเคโอเค
music ฝั่งนี้นะ
ปรบมือปรบมือ
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยไมเคิล
อะไร
หายนะไปดึง3 รอบ
อ้าวกูคุยกี่นี่เขาเรียกกู
อีนี่
ฮะ
มึงบอกว่าใคร ไมเคิล
ไมเคิล
อ้าว
ทำไมอ่ะ
หลวงพี่ไพวันพินโยไม่มาหรอ
ไม่เอาแล้วไปต่อแล้ว
แล้วกันอ่านประวัติก่อนสิ
อ่ะได้
เป็นพิธีกรงานแต่งต้องให้เรียบร้อย
พิธีกรงานแต่ง ฮัลโหล ดิฉัน ดิฉัน ดูดม้าไงไอ้เหี้ย ชิบหาย กูไหว้จนเขาจะเป็นศาลพระภูมิกันอยู่แล้ว โอ้โหทีเดียวแบบทีเดียวทึ่งเลยทีเดียวทึ่งเลย
หนึ่งสองฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช้อน
ช็อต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  เอาดีๆสิ มี เพี้ยนนะปีเพี้ยนนะปีเพี้ยนนะ ดิฉัน นางสาว อย่าขำสิไอ้เหี้ยกูบอกให้มิ้นเล่นก็ไม่เล่นไอ้เหี้ย
ถามกูคำเดียวนะ
ว่า
มึงกระดากปาก
เอาดิฉัน กูเป็นผู้หญิงอ่ะไอ้ควาย ดิฉัน นางสาว ณัฐวดี
เฮ้ย
ฮะ
มึงชื่อณัฐพล
ไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนแล้ว ดิฉันนางสาวณัฐพงศ์อินทวัจนะ วันนี้ มาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ เนื่องในพิธีมงคลสมรส เจ้าสาว คือ คุณนายโสภิต แล้วก็เจ้าบ่าวคือ คุณสอนเพชร กับผมใครขออ่านประวัติโดยย่อ ของ เจ้าสาว ให้ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้รับฟัง กันพอสังเขป เนื่องด้วย นางสาวโสภิต เป็นลูกสาวของ แม่ดอกไม้จันทร์ กับพ่อตะไลไฟ สมัยตอนที่ คุณนายโสภิต ยังมีชีวิตอยู่ มิเคยลังหาความสุข ให้แก่ครอบครัว มีแต่จะหารังความเดือดร้อนให้แก่ครอบครัว แลดไปบ้านนู้น แลดไปบ้านนี้ ตอแหลไปบ้านนู้น ตอแหลไปบ้านนี้ ทำให้พ่อแม่เสียใจ แล้ว วันที่8 กุมภาพันธ์ นางสาวโสภิต ได้มีอาการเจ็บออดๆแอดๆทางญาติ ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลสิงห์บุรี เป็นที่เร่งด่วน นางโสภิต ญาติ ก็อยากจะช่วย แพทย์ก็จะช่วย แต่ช่วยเอาไว้ไม่ได้ แพทย์วินิจฉัย ว่า นางโสภิต เป็นโรค ตอแหลลงตับ และ โรค ดอกทองในกระแสเลือด ยศและลาภ หาไป มิได้แน่ เหลือไว้แต่ต้นบุญ บุญกุศล ทรัพย์สมบัติ ทิ้งไว้ให้ปวงชน ร่างของตน เขายังเอาไปเผาไฟ ถ้าอย่างนั้นขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ลุกขึ้นยืน แล้วไว้อะไรด้วยเสียงหัวเราะให้กับคุณนายโสภิตเป็นเวลา1 นาที ขอขอบคุณครับ ทางคณะเจ้าภาพได้มีผู้จากวัดพเนียงแตก มาให้คุณนายด้วย รอผู้
เอามีพลุด้วยเหรอคะ
มีผู้รอแป๊บหนึ่ง
อ๋อ นี่ พิธีกรนี่เขาเป็นเจ้าของพลุด้วยเหรอ
เอ้าเขามีทุกอย่างเลย
อ๋อต้องจุดพลุงานจะได้อลังการไง
อ๋อ
เขาได้ผัวเป็นพุ
อืม
ผู้อาจจะเสียงดังไปหน่อยนะจ๊ะแม่จ๋า โอ้โห ผู้ปังเป็นรูปคุณนายโสภิตกับคุณสอนเพชรเลย
อลังการน่าดู
เฮ้ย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 นี่เขาเรียกว่านี่เขาเรียกนี่นี่นะเขาเรียกโอ้อะไร
ตะไล
เอาอีกเอาอีกชอบ โอ้ตะไล
ให้มันเป็นจุดไกลๆกูสิ มีอีกหนึ่งดอก
พอมีหนึ่งลูกหนึ่งลูก
งัดงัดงัด ไฟพะเนียง
ไฟพะเนียง
สุดยอดสุดยอด
มีแค่2 ดอก
โอ้โห ลุ้นตั้งนาน
ร้านก๋วยเตี๋ยวให้แค่2 ถุงเอง ขอซื้อเข้ามาอันละ5 บาทนะ จบแล้ว
เอาอีกดอกนี่
ฮะ
ดอกนึง
อีกดอกหนึ่ง
ผู้เหรอ
ตด หมดแล้ว
เป็นไงคุณสอนเพชร
สุดยอดเลย
สุดยอดไหมคะ
สุดยอด
เนี่ยมีร้องเพลงด้วย
ใครร้องเพลงอ่ะ
ทำไมล่ะพี่
คุณหลวงลำพอง
ทำไม
แพรว
ทำไมร้องเหรอ
แพรวมาเป็นนักร้อง
งั้น
แพรว
เดี๋ยวเรารับสั่ง
ร้องเพลง
ร้องเพลงหน่อยกินเลี้ยงอะไรนะ
ก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่เงียบไม่เหงา
ไหล พราก หน้าฉากแสดง พี่มาเปลี่ยนแปลง รักคู่แสดงคนใหม่ รักน้องมันเก่า พี่จึงต้องแปรเปลี่ยนไป เจ็บช้ำสูงใน เห็นใจเจ้าแล้วพี่ ยา
ไอ้เพื่อนไปไหนวะ
น้ำตาไหลตกอกเจ้าเอ๋ย ก่อนนั้นเราเคย รักกันและสัญญาว่า น้องจะรักพ คนเดียวจนสิ้นชีวา แต่แล้วพี่ยา กลับมาหลอกร้อนรวนแรง เรื่องจริง
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรเสือพิษ
ไม่ใช่อิงนิยาย ถลอกทำนาย ฉันใด
หลวงอ่ะเขารู้
ใจร้ายลอยเล่ หัวใจเหมือนเหล็ก ร้ายจริงพระเอ
ร้องเพลงอะไร
กลิเก
เพลงช้าก่อน
ละเลี
แล้วเดี๋ยวเพลงเร็วจะค่ะ
ย รวนเล หลอกแม่ ลิเกด้วยกัน น้ำตาไหล พราก ไม่อยากแสดง
อันนี้เปิดวงค่ะเปิดวงก่อน
พี่มาเปลี่ยนแปลง รักมีกำแพง ขวางกั้น ไม่น่าไม่น่า หลอกลวงอาชีพเดียวกัน เจ็บช้ำเจอมัน อยากฟันให้ตายทั้งคู่
เฮ้ย แพ้เป็นไรอ่ะ
สด ไม่จริง
เฮ้ย
ไม่จริง
ไปไปไปส่งตัวเข้าหอเลยเข้าหอเลยเข้าหอเข้าหอ
แพรว